จากข่าวที่ Diogo jota และน้องชายนะครับเขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกระทันหันเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับและเป็นอุบัติเหตุที่เขาเนี่ยขับรถ Lamborghini ไปประสบอุบัติเหตุ ซึ่งรถคันนี้มีการพูดถึงเยอะมากเลยว่ามันคือรุ่นอะไร ผมเองก็เลยได้ไปลองดูรูปนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะดูไม่ออก เพราะว่ารถที่เขาประสบอุบัติเหตุเนี่ย มันเหลือแต่ซากจริงๆแต่พอดูแล้วเนี่ยถ้าเห็นล้อตรงนี้เราจะรู้เลยว่านี่คือ Huracan เป็นรุ่นหนึ่งแต่ว่ามันรุ่นอะไรล่ะ ผมก็เลยมาดูด้านหน้า ปรากฏว่ามีรูปเหลือด้านหน้าครับ เป็นกันชนหน้า ตัวนี้เป็น Huracan Evo All Wheel Drive หมายถึงเป็นรุ่นขับสี่นะครับ ตัวนี้เป็น Huracan Evo ในปี สองพันสิบเก้า จนถึงปัจจุบันนะครับ เปิดตัวเนี่ยคันนี้ใช้เครื่องยนต์นะครับคือ ห้าพันสองร้อย ซีซี สิบ สูบ คือเครื่องใหญ่มากๆ แล้วก็แรงมากๆ ความแรงเนี่ยคือประมาณ หกร้อยสี่สิบ รหัสของรถรุ่นนี้คือ หกสี่ศูนย์ขีดสี่ แรงม้าก็คือ หกร้อยสี่สิบ แรงม้า ขีดสี่ คือเป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ คันนี้ top speed ประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย คือมันเร็วมากๆ แล้ว ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยประมาณ สองจุดเก้า วิ เพราะฉะนั้นผมเองมีโอกาสเคยใช้รถรุ่นนี้ คือเป็น Lambo คันแรกที่ผมใช้ คันนี้มันแรงมากๆ แล้วมันก็มีระบบ traction ต่างๆ ที่แบบดีมากๆครับ มันเรียกว่าถ้าไม่ได้แบบจังหวะ over จริงๆ คันนี้คือ control ได้อยู่แน่นอน แต่ความโชคร้ายของเขาก็คือว่าเขาขับบนถนนที่ไม่ดีครับ ถนนเส้นนี้เป็นชื่อว่า เอ ห้าสิบสอง ในสเปนนะครับ อยู่ชายแดนระหว่างสเปนกับโปรตุเกส ซึ่งโปรตุเกสก็คือบ้านเกิดของเขา ปรากฏว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ไม่ค่อยดี ขรุขระ แถมยังขับตอนกลางคืน และมืดมาก เพราะมันไม่มีไฟ แล้วก็ยังเป็นช่วงที่หมอกลงนะครับ แล้วเป็นจังหวะที่เขาแซงรถขึ้นมา แล้วดันยางระเบิด ซึ่งเราไม่รู้นะว่ายางระเบิดเพราะอะไรเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีข้อมูล พอยางระเบิดต่อให้รถดีแค่ไหน แล้วมีมีความเร็วเนี่ย การเอา control รถให้อยู่คือยากมากๆ ต่อต่อให้จะมีระบบ อี เอส พี ระบบป้องกันการหมุนอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้น ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเขาด้วย เพราะฉะนั้น การที่เขาไปประสบอุบัติเหตุ แล้วรถเนี่ยลงข้างทางแล้ว มันมีความโชคร้ายเบิ้ลก็คือเกิดไฟไหม้ครับ ออกไม่ทัน ก็เลยเสียชีวิตทั้งพี่ชายและน้องชาย จริงๆเคสเนี้ย เคสที่เกิดเหตุแบบนี้เคยเกิดขึ้นอีกก่อนหน้านี้ก็คือเคสของ Paul Walker ครับ ตอนนั้นก็คือ Carrera จี ที ครับ โห ผมก็แบบเคสคล้ายๆกันเลย ก็ออกข้างทางไปแล้วก็ไปติดอยู่ในรถแล้วเกิดไฟไหม้ ก็เป็นความสูญเสียที่แบบ โอ้โห ยิ่งใหญ่จริงๆ คือช็อกอ่ะ ผมขนาดผมไม่ได้เล่นบอลนะ แต่ผมได้ยินข่าว ผมก็ยังรู้สึกว่า โอ้โห เสียใจจริงๆ เพราะเขาเป็นนักเตะที่แบบกำลังดังเลย เหมือน Paul Walker แหละ คือแบบอยู่ดีแล้วแบบ Paul Walker เสีย โอ้โห มันแบบ เสียใจจริงๆครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆลูกหนังทุกท่านด้วยนะครับ เพราะว่าสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่จริงๆครับ